ท่านมาที่ตำบลเขาปูนเนี่ยพวกเราตื่นเต้น แล้วก็เตรียมงานนี้กันหลายวันนะครับ อยากให้ท่านผู้ว่า
ใหม่จำนวน สาม ราย สะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ราย เสียชีวิตสะสม แปด ราย ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อจากคนใกล้ชิด เพื่อนร่วมงานและคนในครอบครัว การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงรวมทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย สองพันห้าสิบแปด โดส สำหรับสถานที่แห่งนี้ที่หมู่ เจ็ด บ้านสะพานยาง มีผู้รับบริการฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เป็นประชาชนกลุ่ม หกศูนย์แปด จากตำบลเขาปูนและตำบลในเตา
เราต้องยอมรับว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ ที่ หลายคนคิดไม่ถึงว่ามันจะระบาดได้รวดเร็ว
ในวันนี้นะคะ ก่อนเข้าสู่ช่วงพิธีการสำคัญค่ะ ดิฉันขอนำเรียนรายละเอียดของกิจกรรมในวันนี้ให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ
การป้องกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นที่มาว่าทำไมรัฐบาลทำไมจังหวัด
ท่านที่สี่นะคะจะนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลห้วยยอดนะคะนายแพทย์ปิยวิทย์เนกพัฒน์นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งค่ะโทรศัพท์รุ่นหัวเว่ยนะคะ ของท่านใดสามารถมา ติดต่อ
กินหรือไม่นี่ กินแล้วใช่ไหมน้ำเค็มหรือไม่ เนี่ย
นะคะ โรงเรียนของเจ้าหน้าที่ นะคะ
ไปน้องน้องขับเส้งไปขับเส้งไปขับเส้งไปน้อง ไปน้องเส้งไปเส้งไปนะ น้องนำนำผัวดิ ช้าๆนะคะ เดี๋ยวน้องช้าๆน้องช้าๆได้ค่ะถ้าแซงได้น้องแซงนะอยู่หน้าผู้ว่านี่ เออไปอยู่หน้านี้อยู่หน้านี้
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
หืม อ๋อ ก็ได้ไล่สั่งนะ โอ้ยโอเคจอดรถแล้วเรา กลับใส่ลาวกันนั้น
นี่ผู้ว่าตัวแจแล้วผู้ว่าตัวจริงเลยค่ะนี่นี่นี่หมาเลย
ครับ
นี่นี่น้ำเฟอร์นี่น้ำเฟอร์นี่น้ำเฟอร์
อายุเท่าไหร่ ในเบอร์ อายุเท่าไหร่จ๊ะอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าใด
แปดสิบแปดฉีด แปดสิบแปดฉีดกี่เข็มแล้วครับฉีดฉีดฉีดกี่เข็มแล้ว
ฉีดยากี่เข็มแล้ว
ฉีด
ฉีดยากี่เข็มแล้ว
วัคซีนนั้น
ฉีดวัคซีนเข็มแล้ว
ชอบ
วัคซีน
จบ
สุดยอด ฉีดกี่เข็มแล้ว ฉีดกี่เข็มแล้ว เออ ไปด้วยแล้ว ฉีดยาไหม
ครับครับครับ
มานั่ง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 นะ
ครับผม
เพื่อนแกเลย
ครับ
อ่ะผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่าถามว่าฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้ว ผู้ว่าถามว่าฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้ว ไม่ได้ยิน
จบเกมเลยนะ
ลบเข็มเลยใช่ไหม
เข็มแล้วสองเข็มเลยนะฉีดยาฉีดยานี่
เออทำตาทำ
เออ
ยอด
เออ
สุดยอดชัดเจน
โยไปรอยว่าดอ
เก่ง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 ยังไม่ได้ยินอยู่ไหมอ่า อ่าโอเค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 
ต้องจะรวย
นะพินแต่เดี๋ยวเจ๊เจ๊
ฉีดยาไหมฉีดยาไหม
ฉีดไหมต่อเดียวนี้
ที่บ้านนะ
ฉีดยาไหมตอนนี้ฉีดยาไหมนี่
ฉีดไหมต่อเดียวนี้ฉีดไหม
ฉีดยาไหมนี่
ฉีดยาไหมฉีดยาไหม
เจ๊
อ่า
โอ้
ฉีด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 มาเลยเลยมาดันมาเลยเลยนะ
นัวหม้อมาเลยหม้อมานัวหม้อ
ฉีดเลยนะ อ่าฉีดเลยนะฉีด
อ๋อ
โอ้
เร็ว
อ๋อที่ธานีใช่ไหมโอ้ครับครับ
อ่าต้อง
โอ้
อ๋อร่องเกมเลย
ที่ธานี เข็มสามที่ธานี
เก็บสาม
อ๋อเข้มแล้วเข้มเข้มแล้วใช่ไหม ที่เลยนะ
ฉีดเลยฉีดเลย
ที่เลยนะอ่าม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 า ทุกดอกยา ฉีดใช่ใช่ใช่อ๋อครับ
มันตรงตรงจี้เลยจะตีเลยเลยจี้เลยปวดได้เห็นกันว่าเข็มสามแล้ว
อ๋อตาก็ไม่ใช่เห็นแล้วเราอ๋อ หูก็ไม่ได้ยินอ๋อครับครับครับ แปดสิบเก้าเจ๋งจริงจ้ะ
น่าว่าสื่อตันเลยแต่
ข้องชอบพี่ดงข้องชอบข้องชอบ
ได้ยินประกัน
น้องเบ้าน้องเบ้า
จะพอลูกบ้านผมมันผมจะตุกไปเลย
อ๋อดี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 
มันมีไหม ครับ ซึ่งที่มีคนต่างดาวกัน ผมประธานกับเราทุกอำเภอนะครับ
แกบอก
ประธานกันเลย
แกบอกถ้าไม่ฉีดขี้คลาด
มัน
เออขี้คลาด
แรกกันนะครับ แต่ก็เก็บเล็กกันชาวบ้านตกใจ
สิบสี่แปดสิบห้าเด็กได้ช่วย
นั่นว่าตื่นเต้นว่าผู้ว่ามาถึงบ้านกันนะว่าความนั้นชู้ หน้าเช้าเลยผู้ว่า
ไม่ปืนอ่ะ
<laughs>
กินอะไรอ่ะ
กินข้าวกินข้าวกินอะไรอ่ะ
กินยาแก้ปวดอะไร
ได้ครับได้ครับ
กินยาพาราจ้ะ
กว่าได้
ไม่ใช่
เอาหนังให้หนิ่งๆหนังหนิ่ง
นะ ทีเดียวนะครับ
ๆไม่ต้องเล่เออไม่ต้องเล่ นึกตัวเล็กไว้
นี่เดี๋ยวได้เลยแก
ปรบมือหน่อย
อืม
เช็ดแล้วยายเช็ดแล้ว
เล่นดู
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่
มันต้องพอดีนะ
หยิบกล่องลงกันเลยไหม
คูปองชิงรางวัลสวัสดีครับเอาคูปองรับเลยครับคูปอง
ไม่ได้รางวัลไงเนี่ย
ครับครับครับเอาเลยครับเอาเลย
รับเลย
รับเลยรับเลยครับรับเลยครับโอเคครับ
จริงจริงรางวัลจริงตู้เย็น
ได้ตู้เย็น
ได้ตู้เย็น ขอให้ได้ตู้เย็น
ไม่ได้ที่หนู
เออไม่ปืนแปดเก้า ใช่ไหมแปดเก้าใช่ไหม แปดเก้าใช่ไหม
เป็ดเก้าได้ยิน
อ๋อหนังเต้าใช่ไหม
สู้สู้
โอ้ได้ได้
วางนี่ผิด
เนี่ยมาได้ เอาคอมหลดใช่ไหม
ตัวมาทางนี้นิดนึง
อืม
ไอ้ไปไหนไม่แต่อยาก
ไม่เจ็บ
คุณหมอขายรับคูปองรับคูปอง
คูปองจริงโจ้
จับเลยจับเลย
ประธานอสมอสมขอประตูบ้าน เชิญท่านเชิญนายก
นายกมา โอเคเอา ได้ก่อนโอเคเอาหมอเข้ามาหมอ หมอเข้ามา
เก็บไว้ดี
เข้ามา
ย่อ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 หมอเดียว
เอาเข้ามา
นี่ค่ะ
ปีหน้าผู้ว่ามาแล้วแต่ว่า
เอานะ โอเค
ค่ะ
ปีหน้าต้องได้เลย
หมอไปไหนหมอ
เชิญค่ะ
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน ไป โอเค
ใหญ่ ครับทำหนึ่งช่องที่บ้านหมดเลย มั่ง
อันนี้เตียงเลย
อ๋อค่ะ
พี่ก้อง พี่ก้อง
โอ้เก่งนะ
ลงมุกปฏิบ้านอยู่ไหม
ไม่เราเด็ก
เออปาไปเลย
ยกยกนิ้วนะไหม
ปาไปเลย
มาขึ้นบ้านแล้ว
อยากนิ้ว
ยกนิ้ว
อ๋อ นางแก่ๆยกแก่ๆได้จับมือกัน
เลย
เออผู้ว่าไอ้หลังใจแล้วได้
เออไม่ผือไม่ผือ
นิดเดียวครับนิดเดียวครับ
ไม่ผือไม่ผือ
โยแต่ตรงนี้ในลูกเออ
ได้
ไม่ใจได้ไปไหนวันวันนั้นโยไปไหนเดินเดินไม่ไกลได้อะ
อ๋อ
นอนอยู่แต่ตรงนี้
อ๋อ
อืมค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่า
อ่า
ครับอ่า
ให้บัตรชิงโชค
บัตรจิงโจ๊กเจ้าดม
บัตรชิงโชค
เจ้าดม
โชค
เนี่ยอ่ะ
เผื่อได้โทรทัศน์ตู้เย็นอ่าหลับเลยหลับเลยอ่าเล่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 อ่าเอา
เออ เนี่ยใช่ ครับใหญ่ใหญ่
ยายหลับเลยเอ๊ดูดูแล่แล่แล่ดู เดี๋ยวเดี๋ยวแล่กล้องก่อนแล่กล้องก่อน
อ๋อรุ่นแล้วรุ่นแล้ว
แล่กล้องก่อน เดี๋ยวอันเก้าสิบสามใช่ไหม เก้าสิบสามเอา
เอออันนี้
ช่วยช่วยไปเอา
ยายแหลกกล้องยาย
ช่วยไปเอาแล่กล้องแล่กล้อง
นี่แหลกกล้องเอ อ
แล่กล้องอ่าโอเค
ค่ะ
ยกนิ้วกัน
ค่ะ
สุดยอด โอเค
ได้ค่ะ
โอเค สุดยอด
ตอนนี้เนี่ยทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับร่วมกับทางจังหวัดเองเนี่ยได้มีโครงการรณรงค์ให้อสมไปเคาะประตูบ้านนะครับในทุกอำเภอนะครับตอนนี้เนี่ยปฏิบัติการเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาจนถึง แปด เมษายนนะครับตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยที่เราทำกิจกรรมเนี่ยให้อสมเคาะประตูบ้านเนี่ยเราเริ่มที่ที่อำเภอห้วยยอดที่ผมมาคิกออฟวันนี้ซึ่ง หลังจากที่มาดูทีมอสมในพื้นที่แล้วเนี่ย มีความแข็งแกร่งมีความตั้งใจที่จะออกไปเคาะประตูบ้านของพี่น้องประชาชนในกลุ่ม หกศูนย์เจ็ด และ หกศูนย์แปด ซึ่งก็จะมีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับที่ชาวบ้านเคารพนับถือก็ตามไปด้วยแล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่ม หกศูนย์เจ็ด และ หกศูนย์แปด ว่าเขาฉีดแล้วเนี่ยก็มีความปลอดภัยแล้วก็เป็นการป้องกันโควิดแล้วก็ลดการสูญเสียหรือการเสียชีวิตอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางจังหวัดเองกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอยากจะเห็นภาพของการฉีดวัคซีนในกลุ่ม หกศูนย์เจ็ด และ หกศูนย์แปด ได้ตามเป้าคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าณขณะนี้เนี่ยเป้าของเราเนี่ยยังยังถือว่ายังน้อยอยู่อย่างไรก็ตามในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เนี่ยเราก็มีการกำหนดแล้วก็ประกาศในคำสั่งจังหวัดว่า ในการจัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นจะจัดกิจกรรมในพื้นไหนพื้นที่ไหนเนี่ยก็ต้องทำแผนขออนุญาตผ่านอำเภอไปซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเราก็กำหนดให้ผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสามเข็มอันนี้ก็เป็นการช่วยกันรณรงค์เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็อยากจะให้พวกเราทุกคนได้พา คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับที่อยู่ในกลุ่ม หกศูนย์เจ็ด และ หกศูนย์แปด มาฉีดให้ให้ตามเป้าที่ทางจังหวัดกำหนดครับ
ค่ะ อันนี้ที่ท่านผู้ว่าพูดถึงหมายความว่าการจัดกิจกรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมคะรดน้ำดำหัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จำเอ่อจำกัดคนไหมคะว่าจะต้องทำแผนเสนออำเภอเนี่ยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเรามีการกำหนดของผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับในหลักการอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าถ้าเกิดที่อำเภอไหนหรือว่าพื้นที่ไหนจะจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์นะครับ รดน้ำดำหัวหรือว่าสรงน้ำพระ อันนี้ก็ต้องยื่นแผนขอที่ว่าการอำเภอเป็นผลอนุมัติแผนนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมคนที่เข้าร่วมเนี่ยถ้าไม่เกิน ห้าร้อย คนเนี่ยก็สปก.อำเภอก็มีอำนาจในการอนุมัติอนุญาต แต่ถ้าคนเข้าร่วมกิจกรรมเกิน ห้าร้อย ไม่เกิน หนึ่งพัน อันนี้ก็ต้องทำเรื่องขออนุญาตไปยังคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดครับ